สวัสดีครับผม พ้อกับชาวสวนมือใหม่ครับผม มื้อนี้ครับผม อยู่ที่เก่าครับผม อยู่บ้านนี่แหละครับ ครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งกล้วยครับผม อยู่เฮือนเจ้าของนี่แหละ นี่ครับ เบิ่งครับ ลำต้นครับผม งามครับผม นี่ลูกเขากำลังออกเสียสายครับ หลังจากตอนนั้นที่มีต้นนี้ครับผม ที่ถ่ายรอบก่อนนะ ตอนนี้เหลือแต่ตอครับ ตอนนี้ออกลูกไป 10 หวีครับ นี่ต้นนี้ แต่ละหวีมีอยู่ประมาณ 16 ลูก แต่มาเบิ่งลูกเขาครับ นี่ ต้นลูกของเขา เจ้าเบิ่ง ต้นใหญ่กว่าต้นแม่ครับ นี่ครับ นี่มาเบิ่งเครือครับ นี่ นี่ ใหญ่เลยครับผม หวีนั่นน่ะ มีอยู่ 19 ลูก เจ้าเบิ่ง นี่หวีนี่ มีอยู่ 23 ลูก หวีนี่มี 23 ลูกครับ นี่คือกันครับผม เบิ่งนี่ นี่ยังเหลืออีกเยอะครับ นี่กำลังออกมาอยู่นี่ นี่ต้นต่อไปก็อยู่ข้างๆ กันนี่ครับ นี่ เอานี่ ลำต้น ลำต้นตัวนี้ นี่ครับ จักว่าสายพันธุ์หยังบ่ฮู้แล้วครับ เขาเจ้าให้มา ใหญ่อีหลีครับ แต่ละคนมาเห็นก็อยากได้แต่พันธุ์ครับ แต่บ่ทันให้ไผครับนี่ เพราะว่าเราต้องเอาเฮ็ดต้นพันธุ์หลายๆ ครับ ค่อยขายออก คันเราให้ไปมันก็บ่เหลือหยังครับ เดี๋ยวต้องไปขยายพันธุ์ให้มันหลายๆ ครับ มีแต่คนอยากได้เลยครับ นี่ดกก็ดก ใหญ่ก็ใหญ่ครับ มี 10 หวี หวีละ 20 กว่าลูกจั่งซี้ จากต้นนี้กินดูก็แซ่บอยู่ครับ นี่ตอนนี้กำลังมีลูก กำลังหน่อ หน่อกำลังแทงอยู่ นี่ครับ แต่ต้นนั้น ต้นต่อไปครับ ที่สิให้ออกลูกครับ เอาทีละต้น เอาทีละต้น สุดยอดเลยครับต้นนี้ครับ ปลูกไว้ก็บ่เสียหายปานใดครับบ่กินพื้นที่ปานใด บ่ได้ขายก็ไว้ได้กินครับผมช่วงนี้ครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่งแค่นี้แหละครับ ผู้ใดอยากได้ พันธุ์ก็รอเอาเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่ ฝากกดติดตามให้ผมนำแหน่ครับผม ฝากช่องน้อยๆนำครับผม สวัสดีครับ